อุ๊ยดูนี่สิ
ไหนอะ
อันนี้มันต้นเลยนะเนี่ยโอ้โห
นี่อันเนี้ยคุณเจี๊ยบ
นี่นี่นี่ดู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 
โอ้โอ้
หนูจะถ่ายวิดีโอมันไอ้นี่มันกวาง
อันอันนี้เหรอ
ใช่ สวยดี เรียวมากเลย เก็บจากต้น
ใช่ไหม perfect เอาต้นนี้แหละ
โอ้โห ดูดู
เอามันไม่ออกโอ๊ย
<laughs>
มันร่วงอ่ะเอาตอกเอาฝักนี้เอาฝัก
นี่นี่ฝั่งนี้อันหนึ่งอีกอันหนึ่งพี่อ้อย โอ้เพียบเลยอ่ะนู้นก็มี
โอ๊ยถึงบอกพากันก้มแต่ข้างล่าง
ดู <laughs> ข้างบนนี่แบบ
อ่ะอันนี้อันนี้หยิบอย่างนี้เลย
สดสดเรียวๆเลย อือหือ
โอ้ยมันที่มือ ได้แล้วได้แล้ว
สดสดเลยนะเนี่ย
เนี่ย
มันตรงนี้อีกอันหนึ่งพี่ อันนี้อีกอันหนึ่ง
ไอ้นั้นจับมันก็หลุดแล้ว ดูนะ โอ้โห
โอ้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  นี
นี่เลยโอ้ยพี่เจี๊ยบเต็มเลยพี่เจี๊ยบเนี่ย
่ โอ้ยดูดูดูอันนั้นก็แตก อุ้ยอุ้ย
นั่นไง
ร่วงหมดแล้ว โอ้ยนี่ไงพี่อ้อยเต็มเลยอ่ะนี่
ไหน
นี่
เราพากันไปมุดอยู่ใต้ต้นมัน
มุดอยู่ตั้งนาน
โอ้ my god
ดู
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเอาถุงก่อน
เก็บ เก็บบนต้น
จะไปหัวเราะกัน
สดๆไม่เอาไปมุดใต้ต้นตั้งนาน
เดี๋ยวแกต้องใส่ย่ามหามกันแล้ว
หนัก
นี่เต็มเลย
ดู
สนุกกว่าไหม หนักกระทั่งหัวมันนี่นี่เจี๊ยบ
นั่นนั่นนั่น อืมมาเก็บเกาลัด
พี่ว่าจะบอก พี่นึกว่าป๋ามาถ้าไม่รู้ถ้าพี่รู้
ป๋ายังนอนไม่ตื่นเลย
ถ้าพี่รู้ว่าไม่ป๋าไม่มาพี่เอารถมาจอดตรงนี้แล้ว
โอ้โหอุ๊ยนี่ต้นเกาลัดค่ะโอ้โห
ใช่
เยอะมากเลยเขามาเก็บกันเพียบเลยอะค่ะ เอาเนี่ยไปดูใกล้ๆหน่อยมันเป็นยังไง
เนี่ยอ่ะ
อ๋อมันไปได้อย่างนี้ไงไปแบบขนๆน้ำหนามใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โอ้ยนี่โอ้โห
นี่ไงเป็นยังไง
เพียบเลย
นี่ไงเนี่ยเข้าไปใกล้ๆเนี่ย
โอ้ยเพียบเลย
อันนี้เดี๋ยวพี่ดึงให้เนี่ยอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่โอ้โหมาเก็บกันฟรีๆ
เนี่ย นี่อย่างเงี้ยเนี่ยคุณเจี๊ยบเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยอ่ะถ่ายให้เขาดูโอ้ยอันนี้มันไม่สวยเดี๋ยวพี่อ้อยหาอันสวยๆให้ นี่นี่มันก็ไซส์ประมาณเนี้ยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดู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 
เนี่ย
นี่เกาลัดนะเนี่ยโอ้โห
เออ
เพียบเลยมันจะเป็นแบบขนๆน้ำหนามใช่ปะเราต้องเอาเท้า
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่จะหาลูกมาให้
เอาเท้าเหยียบเหยียบมัน
ใช่ต้องเอาเท้าอย่าให้มันทิ่ม ไม่งั้นมันทิ่ม
เดี๋ยวหนามมันทิ่ม
มันเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดินมาเดิน
เต็มเลยอ่ะ
เดินมาพี่
อ๋อนี่ไงมันจะแตกแบบนี้แล้วก็เม็ดมันก็จะออกมา
ใช่ใช่ เรารู้กันคุณเจี๊ยบเรื่องนั้น
อ๋อโอเค <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยพี่
นี่นี่นี่คุณเจี๊ยบถ่ายนี่คุณเจี๊ยบ ก็ใช่
โหนี่ไงมันจะแตกแล้วเม็ดมันจะออกมาโอ้ย
อ่าใช่เราก็กินเม็ดในนั่นเออ
ใช่แล้วเอาไปเม็ดเม็ดไปต้มไปคั่ว
คั่วใช่
อืมเนี่ยต้นราคานานๆเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ถ่ายไปทางนู้นนู่นใช่หมดเลยที่เห็นอยู่
โหเตี้ยๆทั้งนั้นเลย
นี่กระรอกกระรอกวิ่งเต็มเลยเห็นไหมลูก
คนมาเก็บเต็มเลย
น่ะกระรอก
ใช่ดูสิคนมาเก็บเต็มเลยอะ
ใช่อุ้ยมันเอาถุงเบ้อเร่อมาเลยนู่นเห็นไหม
<laughs>
โอ้ my god
My God เดี๋ยวใส่เป้เนี่ย
คุณเจี๊ยบเขาไปเก็บต้นนู้นเราเก็บต้นนี้ก็ได้
ใช่ใช่แล้วแถวๆนี้นะพี่อ้อย <laughs> ไม่ต้องไปไกล
เออ เขาไปหาลูกใหญ่ อืม นี่ไง
นี่โอ้โหชี้ชี้ชี้โอ้โหเห็นไหมคือมันร่วงมานี่เดี๋ยวดูนี่ดูนี่นี่
นี่ ก็นี่ นี่ใช่อันนี้
มันร่วงมาโอ้ย
อย่าไปจับมันที่มือ
เจ็บ <laughs> มันเดี้ยมเจ็บมันร่วงมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เกาลัดก็จะอยู่ข้างในไงคะ
นี่ ใช่เราก็เหยียบเหยียบเอา
โอ้ย
อืม
เพียบเลยเนี่ย ดูสิ โอ้ยเก็บแค่นี้ก็เพียบเลยต้นมันเตี้ยๆมันจะร่วง
เรา ใช่ เก็บไปแช่ช่องแข็งแล้วไว้ต้มเวลากินแล้วก็
จ้ะโอเคเก็บก่อน <laughs>
พี่โอนไม่ค่อยรู้จักใคร
คนมาเก็บเยอะมาก โหต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะโหดู
ใครจะบ้ามุดเข้าไปใต้ต้นมัน ไม่เอาไม่กล้าเก็บเลยเห็ด
มีเห็ดด้วย
พี่ไม่เอาเลยเห็ด
<laughs> ไม่กล้า ไอ้ลูกเขียวๆนี่มันเพิ่งตกลงมาเนาะ
ใช่ มันยังไม่มันยังไม่แก่
อืม
มุดเข้าไปใต้ต้นมันเหมือนเขียว
โอ้ย
แล้วทำไมเขาเดินข้ามลูกใหญ่ไป
<laughs> ไหนไหนไหน
นู่นนู่นทำไมเดินข้ามลูกใหญ่นี่ไง
ไหนโอ้ยอันเบลอ
นี่ ตาตาแสดงว่าตา
อุ้ยต้นใหญ่มากเลยประมาณสิบ
เอ๊ะ เขาเดินเขาเดินข้ามลูกใหญ่ไปเต็ม
หกคนโอบได้มั้งเนี่ยเนาะ ต้นใหญ่อะ
ใช่ประมาณหก
เนาะโอ้โห
โอ้อยู่มานานแล้วแต่พี่อ้อมมาอยู่วินเชสเตอร์ยี่สิบปีแล้วที่เห็นนะ พี่อ้อมมาอยู่นี่ยี่สิบ
ดูสิต้นใหญ่อะ คนมาเก็บกันเยอะเลยมามัน มามาเจอคนไทย <laughs> คนไทยมาเก็บ
เอามาคนเดียวเหรอ คนไทยเหรอ เอาเหรอ
อ๋อมากับเพื่อนเหรอคะ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ ก็ดีเนาะ
อืม
จะจะถามว่าเมืองไทยกลับไหมจะไปถามเลยตอนนี้ คนติดเกาะ
ยังไม่คิดกลับเลยแต่ว่าก็มีบางคนเขาก็อยากกลับไอ้พฤศจิกาใช่ไหมคะแบบ
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เขาเริ่มเปิดประเทศแล้วไง
ให้ดูต้นโหดูพี่อ้อยดูเทียบกับพี่อ้อย
อ๋อมันจะไม่ติดใช่ไหม
ต้นใหญ่มากค่ะ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่คือพอพออบเสร็จปุ๊บเอาออกมาพออุ่นรีบแกะเลยรีบแกะไว้เลย
มัน
ใช่ถ้ามันเย็นแล้วมันแกะยาก
ถ้าเย็นมันแกะไม่ได้
ใช่ใช่ มันต้องแกะแต่ตอนร้อนๆใช่ไหม
เออเนี่ย วันนั้นมาพี่อ้อยก็เห็นเขาแมวตัวเนี้ย
เมื่อวานนี้ต้มดูใช่ป่ะตอนตอนต้มใหม่ๆมันก็แกะง่าย ก็ข้าวต้มเฉยๆค่ะใส่เกลือ คือถ้าเกิดต้มใช่ป่ะเนื้อมันจะเต็มดีอะค่ะแต่ถ้าเกิดเอาไปคั่วแล้วแบบเนื้อมันหดอะ
ต้มแล้วเอามาคั่วโอ้ยกินปากดำ
ใช่ก็เลยแบบลองกินต้มดูก็มันๆดีอะ
อร่อยดีดิ
อร่อย
อ่าฮะ นี่มีเห็ดอะไรหรอ
ยังจะเก็บเห็ดอีก <laughs> ไอ้ที่สีเขียวๆนี่คือมันเพิ่งร่วงมานะคะ
เห็ดอะไรไม่รู้
แปลกๆไม่เคยเห็น
นี่ไงจับแล้วอ่ะ มันน่าจะโอเคอยู่นะแต่ไม่รู้อ่ะดูดิ
นี่เห็นไหมเห็นไหม มัน
ขามัน
ขามัน
โอ้ย
ตัน
จะเหมือนมันเหมือนเห็ดกินได้นะ
หนามมันแทง มันเพิ่งร่วง
ๆใช่ ขามันเห็ดกินได้
พี่อ้อยมามามาเปิดอันนี้หน่อย <laughs> เนี่ยอันใหม่อันเนี้ย
เปิดอะไร มันเพิ่งตกเหรอ
ใช่มันตกสีเขียวๆ
เว้ย นี่นี่เม็ดนี้มันใหญ่ไหมเก็บไหมเนี่ย
เอาเอา นี่
อ่ะแตกแล้วคุณเจี๊ยบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกเบลเลอร์เลยอ่ะนี่
อืม
ดูมังคุดมัน
สีเขียว
มันเนื้อเยอะเกินจนแบบเนื้อมัน
มันแตกใช่นี่ไง
แตกออกมาเลย เห็นไหมคะสีเขียวๆนี่คือมันเพิ่งตกลงมา
นี่ไงคุณเจี๊ยบ เขาไม่ได้เก็บอย่างนี้นะเราทำของเราเอง
<laughs> เขาเอาเท้าขยี้ขยี้
ใช่เห็นเขาเอาเท้าขยี้
เราเอาไม้เคาะเคาะ
เคาะเคาะให้มันกระเด็นออกมา
ไม่งั้นหนามมันแทง เจ็บ ดูสิ แพงนะเนี่ยไปซื้อนี่ก็แพง
นิดนึง เจี๊ยบเจี๊ยบ
อุ้ยลูกเบลอ เชื่อป่ะอยู่เมืองไทยไม่เคยได้กินเลย
สนุกไหมล่ะ
ไม่เคย แต่เพิ่งแบบรู้จักว่ามันเป็นต้นแบบนี้ตอนมาอยู่
เหมือนกัน
ไอ้ต่าย
นี่ก็เพิ่งจะรู้จัก
ไอ้ต่ายต่ายรู้จักพี่ตูนป่ะ
จ้ารู้จักจ้า
อ๋อเดี๋ยวกลับไปได้เออพี่อยู่พัทยาลงมาเลย
ได้เดี๋ยวไปเจอกันเมืองไทย เฮฮาปาร์ตี้
เนาะ บ้านเราอยู่ใกล้ทะเล
อืม
ลงทะเลกัน มาย่างของกินที่บ้าน
ใช่ไปหาของทะเลย่างกินกัน ดูดูดูเม็ดเป้งๆทั้งนั้นเลย เยอะมากอ่ะดูสิเนี่ยมันอยู่ที่พื้นเนี่ย
อ่ะถ่ายเอา
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย
นี่ลูกสดมันเพิ่งร่วง
อันนี้ก็ใช่เนี่ย
ใช่นี่ไงเยอะเลยนี่นี่นี่
อันนี้ก็ใช่ใช่ใช่หมดเลย
นี่ นี่
โอ้โห มันอยู่ที่พื้นอ่ะ
อืม
เก็บกันมัน
อืม
ดูสิ
เอาเอาหญ้าออกหน่อยดิไม่เอาหญ้า เห็นไหม
สวยอ่ะ ดูอ่ะเดินเดินไปนี่เจอตลอดนะ
เจี๊ยบเหยียบเลยเนี่ย เจี๊ยบเหยียบเขาไหมเนี่ย
โอ้โห เนี่ยดู เดินเดินไปนี่เจอตลอดเนี่ย
ไม่มีนะ
ใช่มาเห็นต้นเล็ก
เจี๊ยบนี่ไงลูกสดเจี๊ยบ
ที่ไหนได้โหดูพี่อ้อยดูหนูแบบกองละ
เจี๊ยบลูกสด
คือแบบ หยิบเอาหยิบเอาเลยอะ
ลูกสดอ่ะออกลูกออก
ดูสิ หยิบเอาหยิบเอาเลยอะ
โอ้ยร่วงมันแทงมือ
เพียบเลย น่ายังอยู่ในฝักก็มี
นี่ไงอุ้ย
ดู
เยอะ
เยอะค่ะเยอะ ดู
ฮะ
สนุกว่ะ
ใช่ไหม
เก็บมันเลย
บอกแล้วให้มาไม่ยอมมาบอกเลย
เดี๋ยวมาใหม่มาใหม่
นี่ไง
เก็บกันมันเลย
คุณเจี๊ยบเต็มเลยอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ ไม่มีใครมาเก็บเพราะคิดว่ามันต้นเล็กไง
ใช่อุ้ยอุ้ยเราเข้ามาถูกทางแล้ว แต่ก็
นี่นี่นี่ ดูถุงอ่ะ
ดีไม่เอากระสอบมา มันอร่อยนะคุณเจี๊ยบที่พี่เอาไปให้น่ะก็โซนเดียวกันแต่พี่เอาไม่ได้มาต้นนี้อ่ะ
ต้นนี้ใช้ได้เลยนะ
ใช่เต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
กินข้าวกับไอ้นั่นเมื่อเช้าอ่ะที่ขโมยคุณเจี๊ยบไปตา
อืม ดูเก็บมาเยอะขนาดไหนคิดดูสิ
หลายกิโลอ่ะถือกันกลับไม่ไหว มองกล้องหน่อยดีหน่อยดีๆ
ไหนไหนแมวเหมียวแมวแมวแมวเจ้าที่แมวเจ้าถิ่น <laughs> เฝ้าเฝ้าสวนเกาลัด ไหนมองกล้องหน่อยสิแมวเหมียว แมวเหมียว
แค่รู้ลูก
แมวเหมียวแมวเหมียว
เดินมาสีใหญ่เลย
ดูสิสวนใหญ่มากอะ เก็บไม่หวั่นไม่ไหวค่ะพอก่อน <laughs> นี่จะเต็มถุงอะ ขนกลับไม่ไหว
กี่กิโลวะเนี่ยแล้ว I'm go home now okay keep safe
อืมไป
Keep safe
bye bye
บ๊ายบายลูก
bye bye แมวเหมียวเฝ้าสวนไป <laughs> มันจะเดินตามนั่นไง
ไปลูกไป
<laughs> ว่าแล้ว
ไปไหนอ่ะ
มันเดินตามพี่อ้อยอะดิ
ลูกวะ หาเจี๊ยบแล้ว say hello เจี๊ยบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หาเจี๊ยบเออเดินไปสีบอกรักแล้วบอกรัก
ดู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 โอ้ยมาอ้อนมาอ้อน มาอ้อน
บอกรักแล้ว
ไป
บ๊ายบายลูก go home you go your home
สวยอะฟ้าเป็นฟ้าเลยอะพี่อ้อย
ไหน